เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยสีเล็กขายนะครับวันนี้ Honda Jazz นะ Honda Jazz ปี 04 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมบางๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก กับราคาสุดคุ้มเลยครับ 57,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ไปขับเที่ยวหล่อๆได้เลย ครับกลับบ้านต่างจังหวัดขับเที่ยวสงกรานต์หล่อเลยครับ กับราคา 57,000 บาทนี่ครับเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ครับข้ามภาคข้ามจังหวัดเดินทางไกลไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ภาษีธันวานู่นเลยนะครับธันวา 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีครับน้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับรูน็อตยังกลม ภายในเบาะผ้าเดิมเช่นกันครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า รถมันบ้านเดิมๆเลยนะครับ เดิมทั้งคันครับ ไม่มีแต่งครับ ไม่โล ขี่ไม่ช้ำขับไม่โลครับ ไม่ใช่รถแต่งซิ่ง เบาะพับได้ครับเบาะไม่ขาดพับถึงด้านหลังได้เลย ไม่เพียง 200,000 กว่าๆเท่านั้นเองพิกัดดูรถอยู่อุทัยนะครับ รถสวยๆถูกๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ